สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปย้อนเส้นทางรักของปอและเบนซ์ พริกไทยกันค่ะ ก่อนวิวาห์หวานสินสอดสุดอลังการค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่านาทีนี้ขยับตัวทำอะไรถูกจับตามองกันไปซะหมดค่ะสำหรับปอ ตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ค่ะ ที่ตอนนี้ก็ได้โกนผมบวชเป็นโยคีกับหลวงพี่อุเทน และไปปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมสาขาของวัดท่าไม้ค่ะ เพื่อจะอุทิศผลบุญให้กับคุณแตงโม นิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ อดีตนักร้องสาวเบนซ์ พริกไทย ภรรยาของหนุ่มปอเองก็ถูกจับตามองไม่น้อยเช่นกันค่ะ และเธอก็ยืนยันว่าแม้คุณพ่อจะเป็นนายตำรวจใหญ่ก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่ง หรือไปช่วยเรื่องคดีของสามีได้เลยค่ะ โดยก็ได้บอกว่าเต็มที่อาจจะได้แค่ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างแค่นี้ค่ะ พ่ออาจจะให้คำแนะนำพี่ปอเรื่องปกติฐานะคนในครอบครัว แต่จะก้าวล่วงไปสำนวนหรือมีการข่มขู่เปลี่ยนแปลงอะไรมันยากค่ะ สำหรับปอและเบนซ์ค่ะ รู้จักกันมานานกว่า 8 ปี เป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกันก่อนจะขยับสถานะ เปิดตัวคบหาดูใจกันได้ 6 เดือน ฝ่ายชายก็ได้เซอร์ไพรส์ด้วยการขอแต่งงานบนเวทีคอนเสิร์ตของฝ่ายหญิงที่ชะอำท่ามกลางแฟนเพลงมากมายค่ะ ร่วมเป็นสักขีพยานรักครั้งนี้ ก่อนที่ทั้งคู่จะจูงมือสละโสดกันเมื่อเดือนมกราคม 2557 ด้วยสินสอดสุดอลังการค่ะ มีเงินสดกว่า 10 ล้านบาท ทองคำหนัก 20 บาท และแหวนเพชร 2 กะรัตเลยทีเดียวค่ะ หลังจากแต่งงานค่ะ ปอและเบนก็ได้มีพยานรักด้วยกัน 2 คน นั่นก็คือน้องเฟอร์รารี่กับน้องแมคคาเรน ตอนนี้ค่ะก็โตเป็นหนุ่มสาวกันแล้วล่ะค่ะ